เคยจมน้ำนะควายก็ช่วยชาวลัวเราไว้
อ๋อเคยจมน้ำ
ใช่
ชาวลัวจมน้ำแต่ควายไปช่วยพวกเราขึ้นมา
ใช่ ใช่ร้อยสี่ร้อยปีที่แล้วเป็นค่ายค่ายพระเจ้าตากสินมหาราชฮะ
ฮะ
ใช่
ที่นี่เป็นค่ายพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ ครับ
ความรู้สึกน่าใจหายและโศกเศร้าของทุกคนหากมีการย้ายถิ่นฐานใหม่ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมศูนย์ประสานงานสมาคมลัวะแห่งประเทศไทยเขตทวีวัฒนาหลังใหม่ สำหรับหลังเก่านั้นมันยังคงตราตรึงไว้กับพี่น้องชาวรั้วทุกคนที่ได้มาเยี่ยมกัน ติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ที่ขึ้นหบยากัน อำหันหงนานเยาวน
อ่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่สามครับ
ครับ ครับพี่หนานครับ
ครับ วันนี้ผมนักสู้พเนจร ในนามของโฆษกพี่น้องลัวปลาง นะครับได้มากับคุณสามแก้วกับทีมงานศูนย์ประสานงานสมาคมลัวะแห่งประเทศไทยเขตทวีวัฒนาที่ที่ตรงนี้ไม่ไม่ใช่ที่เก่าใช่ไหมฮะ
ที่เก่าหมดสัญญานะครับหมดคณะกรรมการก็
เห็นพ้องต้องการว่า
เห็นต้องการว่าจะย้าย
ต้องต้องหาที่ใหม่
หาที่ใหม่ครับ
อ๋อเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
โฉนดทั้งหมดนี่นี่ที่ที่เช่าอยู่ มีเนื้อที่เก้าไร่ยายี่สิบปีอ่ะ
สัญญา ยี่สิบ ปีเก้าไร่นี่เราเราปลูกสร้างนอกจากศูนย์ประสานงานแล้วประชาชนหรือคน คนชาวลัวที่มาอยู่ร่วมกันนี่ประมาณกี่ครอบครัว
นี่เก้าไร่เราแบ่งเป็นเป็นล็อกอะฮะล็อก
เป็นล็อกใช่ไหม
ล็อกละห้าสิบตารางวาฮะ
ล็อกหนึ่งห้าสิบตารางวา
ครับที่จัดไว้เจ็ดสิบห้าล็อกแบ่งบางบางบ้านอย่างบ้านหลังนี้ฮะบ้านหลังใหญ่นะหลังใหญ่
ครับผม
สองล็อกร้อยตารางวา ก็อยู่สามครอบครัว
อืม
ครับบ้านหลังนี้ก็ ห้าสิบตารางวา
ประชากรของชาวลัวที่มาอยู่อาศัยตรงนี้ประมาณกี่คนฮะ
แปดสิบครอบครัว
อ
แต่ประชากืรก็อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าคนถึงสี่ร้อยห้าสิบ
ม แบบต่างๆเนี่ยเราได้ขอตังเขตไหมบ้านเลขที่มีไหมหรืออะไรมีไหมครับ
เขามีมีก่อนที่จะดำเนินการนะฮะทางทางศูนย์เราก็แจ้งไปทางสำนักงานเขตนะฮะก็ส่งหนังสือไปที่
อืม
กรมโยธาส่วนกลางฮะทำหนังสือไปทำหนังสือไปผู้ว่าฮะทำหนังสือไปที่กระทรวงนะฮะทำหนังสือไปที่เขต
อืมอืมอืม อ๋อ
ก็หลังจากนั้นก็ ทางเขตหรือว่าทางเขตสำนักงานโยธาเขตวิทยาออกแผนผัง
ครับ เออเออโอเค
อ่าแผนผัง
ออกแผนผังให้เรา
ที่ชุมชนให้เราอ่ะฮะ
อืม
ก็หลังจากนั้นเราจะขอแบบ ครับอย่างศูนย์ประสานงานเนี่ยจะมีแบบนะครับ
ครับ
แบบความยาวอ่ะประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดเมตรกว้างสิบห้าเมตร จะมีแบบนะฮะจะมีแบบทุกหลังฮะ
อืม มีแบบทุกหลังมีบ้านเลขที่ทุกหลังงบประมาณค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เรามาสร้างศูนย์ประสานงานลัวตลอดถึงการปลูกบ้านให้ให้ให้ลูกบ้านของชาวลัวที่เขาได้โอกาสทั้งหมดเลยงบประมาณพวกนี้เอามาจากไหนครับ
ครับ ศูนย์ประสานงานที่เก่านะที่อยู่ถนนกาญจนาภิเษกอ่ะเราอยู่ตรงนั้นประมาณสักสิบห้าปีแล้วแล้วก็เก็บเงินนะบางส่วนที่สมาชิกเป็นเงินประจำปีบ้างปีละนิดแต่นิดนะอันนี้ก็ประมาณอยู่ประมาณสัก
ครับ อืม
อ่าสามสี่แสนเก็บไว้เผื่อสักวันเนี่ยสัญญาหมดจะได้ไปเอาตรงนี้ไปต่อหาที่อยู่ใหม่สร้างศูนย์ใหม่อย่างเงี้ยฮะ นะส่วน
อืม
สมาชิก ทุกบ้านนะนะส่วนมากก็จะมี เงินเก็บบางส่วนไม่พอยืมญาติพี่น้องบ้างอย่างเงี้ยฮะไว้ปลูกไว้เป็นบ้านอยู่ถาวรอย่างเงี้ยฮะ ก็อย่างน้อยยิ่งดีกว่าห้องเช่าเขาบอกอย่างเงี้ยฮะ
น้ำพักน้ำแรงน้ำใจจากพี่น้องชาวลัว
ครับส่วนมาก
ที่ที่มาอยู่ตรงนี้
ครับ
มาอาศัยอยู่ตรงนี้
ครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันออกงบประมาณตรงนี้
ครับ ครับครับ
ครับ
พื้นที่เก้าไร่แบ่งเป็นห้าซอย
อืม
ซอยนึงจะมีอยู่มันสิบสิบหลังคา
สิบหลังคา
นะ
โอ้
ก็เริ่มซอยหนึ่งก่อนก็ได้ซอยหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะ
ครับ ครับผมเชิญครับ
นะ
สำหรับที่ตั้งของศูนย์สมาคมลัวะหลังเก่านั้น ปัจจุบันไม่เหลือเค้าโครงอะไรให้เราเห็นอีกแล้วนะครับ มีแต่ความรู้สึกดีๆ และความประทับใจที่มาเยี่ยมเยียนในครั้งแรก สถานที่แห่งนี้อดีต เคยมีงานวัฒนธรรมของชาวลัวะเป็นประจำทุกปี เช่น การบรรพชาสามเณรมากกว่า หนึ่งร้อย รูปต่อปี และคู่บ่าวสาวที่มีงานมงคลสมรสในพิธีของชาวลัวะที่นี่มากกว่า หนึ่งร้อย คู่นะครับ สำหรับที่ตั้งแห่งใหม่นั้นก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ที่ตั้งแห่งใหม่นั้นเนื้อที่เก้าไร่ด้วยกัน หวังว่าที่นี่จะมีพี่น้องชาวลัวะเจนใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ
พี่สามตะโบเนาะ
ครับเออ
นะครับ ซึ่งเป็นทำหน้าที่ คือเป็นนักนักเสียสละว่างั้นเถอะเป็นนักเสียสละเพื่อพี่น้องชาวลัว
ครับครับ
ครับ คือโบราณเขาบอกว่า คนชั่วก็ก็มีคนดีก็มาก
ครับ
แต่คนที่หายากคือคนเสียสละ
ครับครับ
เขาเขาพูดอย่างนี้เพราะงั้นการจะเป็นผู้นำชุมชนหรือเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นอะไรถ้ามันไม่มีผลประโยชน์หรือไม่มีอะไรขึ้นมาปุ๊บเขาเรียกเรียกว่าเป็นนักเสียสละ
ครับ ก็ ครับครับ
ถ้าคนไม่เสียสละปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นไม่ใช่เป็นคนนักเสียสละก็คือทำ มายืนจุดนี้ไม่ได้
ครับครับ
อันนี้คือพี่สามเป็นคนนักเสียสละ
ครับ
นะครับต้องขอชื่นชมตรงนี้
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากนี่จะพาไปดูซอยแรกมาด้วยเนาะ
นะครับ ครับ
ครับ
ประมาณกี่กี่หลังคาฮะ
ก็ซอยแรกน่าจะประมาณสิบเอ็ดอะสิบเอ็ดหลัง ฝั่งอ่าฝั่งนี้หกหลังหรือฝั่งนี้หกหลังน่าจะประมาณสิบสองนะสิบสอง
อ๋อ อื
อ่าซอยในสิบ
ม
อนาคตถ้าเราอยู่กันเยอะๆมีโอกาสได้ถนนใหม่ไหมพี่
สองหลัง กำลังทำหนังสือไปหน่วยงานต่างๆอยู่แล้วเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นที่ของ อ่าเอก
เอกชน
ตอนนี้อันนี้อันนี้คือซอยสามใช่ไหม
ใช่ซอยสามพี่ซอยสามซอยสาม
อ๋อ ซอยซอยหนึ่งซอยสองอันนี้คือซอยสาม
ครับ
ทั้งหมดมีกี่ซอยนะอีกทีหนึ่ง
ครับก็ ทั้งหมดมันมีห้าซอยแต่ซอยนี้ยาวอ่ะไปถึงนู่นเลยอยู่อยู่ตอนนี้พี่พี่สอง
อ๋ออันนี้คือชุมชนพี่น้องลัวนะฮะพี่น้องลัว
ใช่ซอย
เขตทวีวัฒนา
เขตทวีวัฒนาที่ซึ่งอาศัยอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบหลังคาเยอะมาก
ใช่ ครับ
นะครับ
ในกรุงเทพมหานคร
ในกรุงเทพมหานคร
ครับ
ซึ่งอยู่ตั้งอยู่ในเขตทวีวัฒนาเนี่ยพื้นที่ตรงนี้คืออยู่ในความดูแลของศูนย์ประสานงานสมาคมลัวะแห่งประเทศไทย
ศูนย์ประสานงานครับ
สัญญา
ครับครับ
เขตเขตทวีวัฒนาซึ่งมี
ยี่สิบปี
ครับ
สัญญากี่ปีฮะ
ยี่ยี่สิบปีอ่ะยี่สิบปี
ยี่สิบปี
เออ
แต่ละฮะที่ที่เคารพอ่ะ
เดิมแล้วหมู่บ้านชาวลัวนี่จะต้องมีเสาสะกั้งหรืออะไรอย่างนี้ต้องต้องทำไหมพี่หรือสารง่าย
ใช่ๆก็เสาสะกังอ่ะก็ก็จะมีอยู่ฮะก็จะมีอยู่ตอนนี้ก็เรา ปลูกตรงซาดไป
อ๋อตอนนี้ยังไม่พร้อม
ยังยังไม่พร้อมเปิดฮะ
เสาต้นเนี้ยนะฮะ
ครับครับ ก็
อันนี้คือ
ตรงนี้ตรงนี้เป็นศาลพระปู่นะเป็นศาลพระปู่เนื่องจากว่าตรงนี้ อ่าก็เห็นเขาเล่ามาต่อนะเนื่องจากว่าตรงนี้ สมัยก่อนเมื่อสามร้อยสี่ร้อยปีที่แล้วเป็นค่าย อ่า เป็นค่ายพระเจ้าตากสินมหาราช
ฮะ
ใช่
ที่นี่เป็นค่ายพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับครับ
สิ่งที่คุณสามตาโบพูดนั้นคือเรื่องจริงนะครับเพราะสมัยก่อนบริเวณแห่งนี้จะเป็นค่ายของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อปราบชุมนุมต่างๆสมัยกู้กรุงศรีและสร้างเมืองกรุงธนบุรีไม่แน่อาจจะเป็นสัญญาณบอกให้พี่น้องชาวลัวกลับมาที่เคยจากไป
ทั้งหมดเลยฮะในจากเปิดกว้างเลยฮะประมาณ พันสองพันไร่ฮะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นพระเจ้าตากสินมหาราชนะ
อืม
ที่เคยตั้งค่ายอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ครับ
แล้วพี่พี่พี่สามพอจะอธิบายได้ไหมว่าสัญลักษณ์ เอ่อที่ว่าบรรพบุรุษเขาเคารพนับถือพวกนี้เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเอ่อขอโทษทีนะคือหัวควายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คืออธิบายหน่อยว่าคือเราเรานับถือกันมายังไงความเชื่อ
สัตว์ปีเมื่อปีเมื่อพระคุณกับสาวรั้ว
อ๋อเป็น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 สัตว์ที่มีพระคุณต่อชาวลัว
ครับ
อ๋อ อ๋อเมืองจมน้ำอ๋อ
ครับ
ก็เลย
สาวอย่างควายใช่ไหมก็คืนสาวรั้วไปมันอยู่ในท้องอะฮะ
ไม่ให้จม
มาให้จมสาวรั้วทั้งหมดไม่คืนมาอยู่ในท้องว่าน้ำแห้งแล้วก็ไกลออกมาเอาเขาของท่านมามาบูชาตรงนี้ก็เสริญมา
อ๋อ
เนี่ยฮะ สมัยก่อนนะรู้ว่าเขาถือส่วนมากจะถือผีสมัยก่อนนะเมื่อเมื่อพันกว่าปีที่แล้วอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
ถือบรรพบุรุษอ่ะบรรพบุรุษ
เพราะสมัยก่อนเราถือผีกันอยู่แล้ว
ใช่บรรพบุรุษนะครับ
มีโอกาสได้ช่วยสังคม
รอดูตอนจบตอนหน้านะครับวันนี้ไม่สามารถนำเสนอจบในตอนเดียวได้ครับขอบคุณครับ
ตั้งแต่นามชาวลัว
ออกไปที่สภากาชาดไทยนั่นเลย
เรียนประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อยคนใช่ไหมที่ไม่มีเอกสารอะไรก็ไม่ได้ ก็หนึ่งไม่มีมีไม่มีหลักฐานไม่มีบัตรประจำตัวก็จะไปศึกษาวัคซีนไม่ได้ แต่ทุกคนก็ต้องกลัวตายคนเราอ่ะนะ
เรียนเชิญพี่น้องชาวลัวที่มีการพัฒนาไปไกลมากนะครับ สถานที่แห่งนี้ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ ดังนั้นขอเชิญทุกท่านให้มีส่วนร่วมกันสักนิดสักหน่อยนะครับเพื่อจะเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวลัวทุกกลุ่มในเขตทวีวัฒนาและบริเวณรอบข้างสวัสดีครับ
เฮา ที่ขึ้นหบยา กัน
ประเทศไทย เขตทวีวัฒนาก็พี่น้องท่านใดที่เป็นชาวลัวชาวปรางชาวที่ไหนก็แล้วแต่หากมีจุดประสงค์มีจิตศรัทธามีความเมตตาจะช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนบ้านเดียวกันก็สามารถบริจาคได้สามารถ มาที่ศูนย์ประสานงานสมาคมลัวะแห่งประเทศไทยเขตทวีวัฒนาประสานมาติดต่อกับพี่สามตะโบได้นะครับ
หรือไม่ก็สามารถติดต่อมาได้ในเบอร์มือถือพี่สามตาโบณใต้คลิปนี้เลยนะครับ